สวัสดีครับอ่า วันนี้นะครับผมก็เป็นตัวแทนจาก Fusion นะครับ ก็จะ มาแนะนำนะครับในส่วนของฟีเจอร์นะครับที่น่าสนใจเนี่ยของทางผลิตภัณฑ์นะครับ SharePoint Online และ SharePoint สามร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ อ่า ในส่วนของวันนี้ครับเราก็จะมีเทคนิคนะครับหรือฟีเจอร์ตัวนี้ที่อยากนำเสนอก็คือในส่วนของการเอ่อ ทำงานรูปแบบของดึงข้อมูลนะครับ เอกสารจาก Library เนี่ยมาเก็บไว้ที่เครื่องของเรานะครับ เพื่อที่จะสามารถทำงาน นะครับ หรือปรับแต่งข้อมูลเอกสารเนี่ยในรูปแบบ Offline ได้นะครับ อ่าซึ่งในส่วนของฟังก์ชันตัวนี้ครับมันจะชื่อว่านะครับตัว Sync นะครับ Sync ในที่นี้ครับมันก็จะ มีอยู่ในส่วนของเอ่อ Document Library นะครับ ทุก Library อยู่แล้วนะครับ หรือมีอยู่ให้ใช้งานอยู่บนไซต์อยู่แล้วนะครับ เราก็จะมีรูปแบบของการ แนะนำในการตั้งค่าดังนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ต้องทำการเลือกก่อนว่า เอ่อ doc พวกเอกสาร Document Library ของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็ เข้าไปตรวจสอบ นะครับ ผมก็จะยกตัวอย่างว่าตอนนี้ผมมีไซต์อยู่ไซต์หนึ่งนะครับ เป็นที่เก็บเอกสารทั้งหมดเลยนะครับ ผมอยากที่จะเอาข้อมูลเอกสารที่มีนะครับ ที่ผมต้องใช้งานในทุกวันในระหว่างที่ทำงานเนี่ยนะครับ มาทำการเก็บไว้ที่เครื่องของเรานะครับ โดยใช้คำสั่ง sync นะครับในการตั้งค่านะครับ เพื่อที่ว่าเราจะเอาเอกสารชุดนั้นน่ะมาทำงานต่อที่บ้านได้ในรูปแบบ Offline หรือว่าไม่มีอินเทอร์เน็ต นะครับ สำหรับขั้นตอนมีดังนี้นะครับ อันดับแรกคือเข้ามาที่ไซต์ก่อน แล้วไปเช็ค นะครับ Document Library ทั้งหมดโดยคลิกที่เมนู Site Content นะครับ หรือเข้าทางนี้ก็ได้ ฟันเฟือง Site Content ได้เหมือนกัน นะครับ เพื่อมาดูก่อนว่ามี Document Library อะไรบ้างที่เราอยากจะ นำข้อมูลเอกสารที่เราใช้งานอยู่ในทุกวันเนี่ยนำมานำมาใช้งานนะครับ อ่ะผมก็เตรียมไว้อยู่ list หนึ่งละก็คือ Sync นะครับ Document อ่ะผมก็คลิกเลือกเขาขึ้นมาก่อน อ่ะหลังจากที่เรา เอ่อเข้าถึงแหล่งข้อมูลเอกสารที่เราใช้งานประจำอยู่แล้วนะครับ อ่า เราก็ทำการเริ่มตั้งค่า Sync ได้นะ เลยนะครับ อ่าอันดับแรกครับเราก็จะเห็นเมนูคำสั่งนะครับ ตรงแถบแถวข้างบนตรงนี้ครับ เลเวลเดียวกับตัวของปุ่ม New นะครับ สร้างเอกสารใหม่ จะมีไอคอนหนึ่งที่ชื่อว่า Sync ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกเลือกเขาขึ้นมาได้เลย อ่ะหลังจากคลิกเลือกขึ้นมาครับ ระบบจะทำการให้เรานะครับ Open โปรแกรมนะครับอ่าแล้วก็ยืนยันเลย คลิกปุ่ม Open นะครับข้างล่างนี้ปล่อยไว้ก่อนนะครับ คลิกปุ่ม Open ไปก่อน หลังจากคลิกปุ่ม Open ครับ ระบบจะทำการตรวจสอบก่อนว่า เรามีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงนะครับ หรือนำข้อมูลนะครับใน Document Library ตัวนี้นะครับ ที่เราเปิดอยู่เนี่ย เอามาใช้งานแบบ Offline ได้หรือเปล่านะครับ หรือมาเก็บไว้ที่เครื่องของเราได้หรือเปล่า เนื่องจากว่าแอดมินเนี่ยอาจจะมีการตั้งค่า permission ในส่วนของโฟลเดอร์หรือไฟล์เอกสารนั้นๆไว้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่มีสิทธิ์เนี่ยไฟล์หรือโฟลเดอร์นั้นนะที่อยู่ภายใน library เดียวกันเนี่ยอาจจะไม่มาด้วยนะครับอ่ะแต่อันนี้จะเป็นการยืนยันเฉยๆว่าเรามีสิทธิ์เข้าถึงหรือเปล่านะครับ ให้เราทำการใส่อีเมลของเราเข้าไปในช่อง email address นะครับอ่าเป็นอีเมลขององค์กรนะครับขององค์กรเป็นองค์กรเดียวกับที่เราเปิด site นะครับอ่ะหลังจากใส่อีเมลแล้วก็คลิกปุ่ม sign in นะครับ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ระบบก็จะทำการเปิด pop up อีกตัวหนึ่งขึ้นมาให้ เพื่อแนะนำว่าหลังจากที่เราทำการตั้งค่า sign แล้วนะครับ ระบบจะแสดงข้อมูลยังไงบน Explorer นะครับ File Explorer จากเครื่องของเรานะครับ ก็คือส่วนตัวนี้นะครับที่ผมค้างไว้อยู่นะครับ ที่เป็นรูปโฟลเดอร์ที่เราคุ้นชินกันนะครับ มันจะแสดงยังไง หลังจากที่เรา connect มาแล้ว หรือ Site Sync เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีเมนูตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาให้นะครับคลิกปุ่ม next เลยนะครับ หลังจากคลิกปุ่ม next ครับ ขั้นตอนนี้มันจะเป็นการตั้งค่าครับ เพื่อทำการสร้างนะครับ ชื่อเมนูอีกตัวหนึ่งขึ้นมาก็คืออิงตามชื่อ site ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ site Document Center แล้วก็ตามด้วยชื่อ Document Library นั้นๆที่เราจะทำการ sync นะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกครับ create folder เลย หลังจาก create new folder ครับ ระบบก็จะทำการเริ่มตั้งค่า โดยจะสังเกตว่าถ้าเราเกิดเปิดทั้งหน้าจอสองหน้าจอพร้อมกันเนี่ย ที่หน้าจอ File Explorer จากเครื่องของเราครับ จะมีเมนูอีกตัวหนึ่งขึ้นมาให้เลย เป็นชื่อองค์กรของเรานะครับ พร้อมกับชื่อ Document Library ที่มีอยู่ ที่เราทำการ sync นะครับอ่าอันเนี้ยคือจะบอกว่าสถานะตอนนี้มัน sync เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการไกด์ครับว่าเอ่อหลังจากที่เรา sync เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะทำอะไรต่อได้บ้างนะครับ มันก็เป็นรูปแบบไกด์ขึ้นมาให้เป็นรูปภาพ ก็จะเป็นการแสดงภาพสื่อนะครับ ค่อนข้างจะเข้าใจง่ายเลยนะครับ โอเค แล้วก็คลิกปุ่ม next ลองเดินไปก่อนนะครับอ่าครับก็ยังสามารถส่งจดหมายต่อได้อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือสถานะของเอกสารหรือโฟลเดอร์นะครับ ที่เรามีการอัปเดตบนเครื่องของเราเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดมีการต่อเน็ตแล้วเนี่ยมันก็จะ Online พร้อมกับอัปเดตให้ auto เลย แต่ถ้าเกิดไม่ต่อมันก็จะเอ่อ on this device นะครับ หรือว่า always available นะครับอ่าก็จะบอกสถานะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้อัปเดตให้นะ หรือว่าตอนนี้มันยังอยู่ระหว่างรอนะครับ อัปเดตให้อะไรนะครับ โอเค จากนั้นครับก็จะเป็นการแนะนำว่ามันสามารถใช้งานผ่าน mobile ก็ได้เหมือนกันนะครับ เราก็คลิก Later ได้เลยข้ามไปเลย หลังจากคลิกครับสุดท้ายมันจะให้เราเริ่มใช้งานครับ โดยการเปิดที่โฟลเดอร์นะครับในเครื่องของเราเนี่ยซึ่งจะเป็นชื่อนะครับ Document Center ขึ้นมาให้เลยที่เราทำการ sync ไว้นะครับ แล้วก็คลิก Open ขึ้นมา ผมก็จะ pop ขึ้นมาให้เลย เห็นไหมครับ หลังจากที่เราเห็นแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเริ่มทำการใช้งานได้เลยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่เรา sync ไว้นะครับ เสร็จแล้วครับที่หน้าจอเว็บไซต์ครับก็สามารถคลิก close ได้เลยนะครับ เราก็จะมาตรวจสอบก่อนว่าข้อมูลมาครบจริงไหมนะครับอ่าแล้วก็แบ่งเป็นสองหน้าจอนะครับ เพื่อตรวจสอบข้อมูลก่อนนะครับ ถึงจะเริ่มใช้งานนะครับ ก็จะเห็นว่าหลังจากที่เรา sync ครับ มันจะเอามาทั้ง Document Library เลยนะทั้งโฟลเดอร์หรือไฟล์เอกสารทั้งหมดมันจะ sync มาให้หมดเลยนะครับ เพียงแค่นี้เราก็สามารถเริ่มทำงานในรูปแบบเอ่อ Offline ได้เลย หลังจากที่เราเอาเครื่องหรือคอมพิวเตอร์หรือเอ่อไปทำงานต่อที่บ้านนะครับ ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตสามารถทำต่อได้เลยนะครับ สถานะเวลาที่ไม่มีเน็ตครับ มันก็จะมีอีกสถานะขึ้นสถานะขึ้นมานะครับ โอเค อันนี้ก็จะจบขั้นตอนการ sync แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าการตั้งค่าไม่ยากเลย ก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่มีงานประจำหลักๆนะครับ ที่สามารถจะเข้าถึงเอกสารชุดชุดนั้นในทุกวันเลยนะครับ ก็จะหมดกังวลในเรื่องของการทำงานไม่เสร็จในช่วงวันนั้นนะครับ ก็สามารถที่จะ sync นะครับ เพื่อเอาข้อมูลไฟล์เอกสารชุดนั้นๆ มาทำงานต่อที่บ้านในรูปแบบ Offline ได้ แล้วพอเช้าวันรุ่งขึ้นเรานำคอมมากลับมาต่ออินเทอร์เน็ตที่ออฟฟิศระบบก็จะทำการอัปเดตไฟล์เอกสารชุดนั้นขึ้นบนไซต์ให้ทันทีauto เลยนะครับอ่าอันนี้คือรูปแบบการตั้งค่า sync นะครับอ่าก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะครับอ่าทีนี้ครับก่อนจากกันครับเราก็จะแนะนำ trick อีกเล็กน้อยครับอ่าบางท่านอาจจะสงสัยว่าถ้าเราต้องการใช้เฉพาะบางโฟลเดอร์นะครับหรือบางไฟล์เอกสารเราจะทำยังไงนะครับ เราก็สามารถที่จะเอ่อ stop sync นะครับอ่าเพื่อเพื่อเอาเฉพาะไฟล์เอกสารหรือโฟลเดอร์ที่ต้องการใช้งานจริงๆได้นะครับอ่าก่อนสุดท้ายครับก่อนจากการผมแนะนำดังนี้นะครับก็คือ ให้เราครับตั้งค่านะครับ โดยมาที่ Explorer จากเครื่องของเรานะครับอ่าเสร็จแล้วครับคลิกครับคลิกขวานะครับอ่าตรงเมนูทางซ้ายครับในชื่อโฟลเดอร์ที่เรา sync มา เลือก OneDrive นะครับ แล้วก็เลือกเอ่อ Setting นะครับ หลังจากเลือก Setting ครับ เรามาดูที่เมนูตัวนี้ครับ เอ่อ Account นะครับเรา pop up ขึ้นมา เราก็จะเห็นรายชื่อนะครับของ เอ่อ Document Library ที่เรา sync มาเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมานะครับ มันจะมีปุ่มที่ชื่อว่า Choose Folder นะครับ เราทำการคลิกเลือกขึ้นมาเลย อ่าหลังจากคลิกเราก็เห็นโครงสร้างของข้อมูลโฟลเดอร์และไฟล์เอกสารที่อยู่ภายนอกทั้งหมดขึ้นมาให้นะครับ ถ้าเป็นรูปแบบของไฟล์ที่อยู่ภายนอกครับ มันจะต้องเลือกทั้งหมดเลยไม่เลือกไม่สามารถเลือกไฟล์ใดไฟล์หนึ่งได้นะครับอ่าแต่ถ้าเกิดเราต้องการเฉพาะบางโฟลเดอร์ มันก็จะมีให้เลือกเหมือนกัน ก็คือ check box ข้างหน้าออกนะครับอ่าเพื่อที่ว่าเราต้องการที่จะ sync เฉพาะบางโฟลเดอร์ก็ได้นะครับ ก็ตั้งค่าสถานะ check box ค้างไว้ เสร็จแล้วก็เลือกยืนยัน หลังจากยืนยันครับ เราก็จะเห็นว่าตัวของไฟล์ที่อยู่ในเครื่องของเราเนี่ย จะเห็นเฉพาะโฟลเดอร์ที่เราต้องการใช้งานจริงๆ แต่ไม่กระทบกับบนไซต์ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับ หลังจากเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วต้องการใช้ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถปิดเบราว์เซอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ปิด pop-up ได้เลย ก็สามารถเริ่มใช้งานได้ทันทีนะครับเราก็จะเห็นว่าโฟลเดอร์ข้างในเหมือนกันหมดละนะครับอ่าอันนี้ก็คือรูปแบบของการเลือกนะครับ เฉพาะบางโฟลเดอร์นะครับ หรือไฟล์ที่อยู่ข้างนอกมาใช้งานนะครับ จะเลือกต่อไฟล์ไม่ได้ครับ มันจะเห็นเป็นภาพรวมหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าอันนี้ก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆครับ ที่อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนพนักงานครับ ที่มีความจำเป็นต้องนำเอกสารบน SharePoint Online เนี่ยมาทำงานต่อที่บ้านนะครับ และที่บ้านพอดีไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สามารถทำงานในรูปแบบ Offline ได้นะครับ ก็หวังอย่างยิ่งว่ามันจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ ที่มีตัวของ SharePoint Online นะครับ ที่เป็น SharePoint สามหกห้า นะครับมีประโยชน์นะครับ ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สุดท้ายนี้ครับก็ผมก็จะพยายามนะครับ หาเทคนิคหรือฟังก์ชันเด่นๆมาให้ใช้งานลองนำเสนอดูนะครับ ว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยใช้งานจริงๆนะก็น่าจะมีประโยชน์อยู่นะครับ สุดท้ายนี้ครับก็สามารถติดตามได้ทางทางช่องทางโซเชียลนะครับ หรือสื่อ Online ของทางบริษัท Fusion Fusion Solution ได้นะครับ โอเคครับสุดท้ายนี้ครับก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ